กรุงเทพมหานครได้จัดความร่วมมือกับบริษัท Google และจัดโครงการ Google Workspace for Education ขึ้น และวันนี้ที่โรงเรียนราชบพิตรผมจะพาทุกคนไปสู่การเปิดงานในงาน Bangkok Digital Classroom เปิดกล่องการเรียนรู้สู่ห้องเรียนกทมยุคใหม่ ตามผมมาครับ
Google for Education เป็นการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ผ่านโครงการ BMA Digital Classroom เป็นการใช้งาน Google Workspace for Education ของกรุงเทพมหานคร โดยมีการแจกจ่ายอีเมล Google Workspace ให้กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครถึง 437 แห่ง และได้มีการใช้ Gmail Google Drive Google Classroom ในการเรียนการสอน นอกจากนี้แล้วยังมีอุปกรณ์เสริม มีการนำอุปกรณ์อย่าง Chromebook มาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในโรงเรียนนำร่องด้วย ในขณะเดียวกันแพลตฟอร์มข้อมูล ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถเข้าถึงข้อมูลและแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์เฉพาะของโครงการ แน่นอนว่าการจับมือในครั้งนี้สามารถทำให้นักเรียนและคุณครูในสังกัดกรุงเทพมหานคร สามารถใช้ Google Workspace Canva และ YouTube ได้แบบไม่จำกัดเลยทีเดียว
ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Bangkok Digital Classroom แกะกล่องความรู้สู่ห้องเรียนกทมยุคใหม่ที่แล้ว ตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้ว่าแล้ว3 ปีก่อนที่แล้ว3 ปีก่อนนะก็เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องหัวใจสำคัญมากๆเลยนะสำหรับการลดความเหลื่อมล้ำในกรุงเทพมหานคร เรามองสองเรื่องก็คือเรื่องการศึกษาและเรื่องสาธารณสุข ซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก แต่มันคือวิธีในการแก้ปัญหาของประเทศชาติในอนาคตเลย แล้วก็เรื่องดิจิทัลก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพในการเรียนนะชีวิตเราทุกอย่างมันเป็นดิจิทัลหมดแล้วนะโทรศัพท์แต่ก่อนเรายังหมุน ตอนนี้ทุกคนก็ใช้มือถือหมดแล้ว แต่การศึกษายังเป็นอนาล็อกอยู่เลยถูกไหมยังเป็นหนังสือแบบเรียนมันต้องเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนที่ไม่ง่ายมันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเราไม่สามารถเอาเด็กมาเป็นหนูทดลองได้นั้นกระบวนการต้องมีการพิสูจอย่างเป็นระบบ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางคณะครุศาสตร์นะครับ ที่ช่วยกรุณามาทำให้การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยเป็นไปอย่างตามหลักวิชาการและมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ที่สำคัญนะ เพราะว่าช่วงชีวิตเด็กเนี่ยในแต่ละเทอมแต่ละปีเนี่ยเราไม่สามารถให้เขามาลองผิดลองถูก แล้วสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าเขาเสียช่วงเวลาไปอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบผมว่าที่ผ่านมา3 ปีก็น่าจะพิสูจได้หลายอย่าง วันนี้คงจะเป็นตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นความสำเร็จนะ
หนึ่งในสิ่งที่เราทดลองแล้วก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งใน solution ที่ดีก็คือการเอา device หรือเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในห้องเรียนนะครับ เราถอดบทเรียนมามันจะมีทั้งหมด 5 องค์ประกอบ คือไม่ใช่อยู่ๆเอาคอมยื่นให้ แล้วก็ทุกคนทำได้นะครับ มี 5 องค์ประกอบ มีตั้งแต่เราต้องพัฒนาคุณครูให้ใช้ device ต่างๆเนี่ยเป็นนะครับ เราต้องมีเครื่องมือ เราต้องมีคอมพิวเตอร์ เราต้องมี Wi-Fi ใช่ไหมครับ เราต้องมีต่างๆ เราต้องมี หลักสูตร เราต้องมีแนวทางการสอนที่สามารถเอาเทคโนโลยีมาบูรณาการได้ โครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ว่าฮะ Wi-Fi lab ห้อง lab ต่างๆ แล้วสุดท้ายเราต้องมีแพลตฟอร์ม เราต้องมี Data ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
And from Google's beginning 27 years ago, we had a simple mission: organize all the world's information and make it universally accessible and useful. Learning is core part of that mission. So for example, Google Search, the very first product, was built by two students, PhD students, Larry Page and Sergey Brin. They built the company and the search engine. Also, YouTube. YouTube is a vast, very big library of information that people can use to learn. So we believe that with access to quality information, everyone can learn new things, get knowledge that enables them to improve their lives, be happier, and make the world around them better as well.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำหรับGoogle Classroom ในโรงเรียนกทมฮะ
ค่ะ
ท่านรองคิดว่าเราจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนได้บ้างครับ
โอ้จริงๆเราจะขยายผลไปถึง 437 โรงนะคะแล้ว
ก็คือทั้งหมดของกทมเลยอ่าฮะ
ทั้งหมดของกรุงเทพมหานคร จริงๆ เรื่องนี้เราเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ปี3 ปีที่แล้วเนอะปี 2022ราวๆนั้นนะคะ
ครับผม
เราก็ค่อยๆเตรียมความพร้อมไป ดูว่าอะไรที่เป็นจุดอ่อนอะไรที่เป็นจุดแข็ง สุดท้ายในวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวไปสู่ความสำเร็จละ ต้องขอบคุณทางสำนักการศึกษา ที่เป็นคนไม่ย่อท้อต่อเรื่องนี้จนกระทั่งเราได้ความร่วมมือจากทาง Google นะคะแล้วก็ได้ความร่วมมือจากท่านอาจารย์จาก
อาจารย์ประกอบ
ครับผม
จุฬา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
สำหรับ Google ที่ให้ความร่วมมือกับเราอะนอกจากเป็น Google Workspace มีอะไรอีกบ้างครับที่เขาให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ฟรีกับคุณครูกทม
ตอนนี้ก็จะมีพวกแพลตฟอร์มนะที่เราใช้อยู่ก็จะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
Gemini
อาจจะมีนาย
Gemini ด้วยเนื่องจากว่าจริงๆ แล้วอาจารย์ประกอบจะสอนเรื่องของศาสตร์การสอนต่างๆเนาะแต่ว่าก็จะมีบริษัท
ครับผม
S Curve อีก คนหนึ่งซึ่งมาช่วยเราเรื่องของให้ครูเนี่ยใช้เครื่องมืออย่างไร
อืม
อ๋อ
ในแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆ
เพราะว่า Gemini ส่วนใหญ่แล้วครูจะเป็นคนใช้และเอามาสอนกับเด็ก
ใช่
ใช
ถูกไหมฮะ
่
YouTube ก็น่าจะใช่ด้วย
ใช่หลายอย่าง
ในขณะเดียวกันเป็น Google Classroom ที่คุณครูเขาใช้กันท่านคิดว่า
สามารถพัฒนาเด็กไปถึงจุดไหนได้บ้างครับ
โอ้จริงๆเด็กเนี่ยถ้าเขาเข้าถึงได้นะเมื่อกี้จากดูข้างบนน้องๆแค่ป .4 ป .5 เนี่ยเขาล้ำไปแล้ว
ครับผม
เพราะว่าจริงๆเด็กสมัยนี้เขาเรียนรู้ได้ไว
ครับผม
อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าคุณครูก็ได้มีเทคนิคมีทักษะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยรับรองไปได้แน่นอน
เหมือนเราหาจุดที่เด็กชอบได้พอเด็กชอบปุ๊บเขาก็จะชอบเรียนพอเขาชอบเรียนแล้วก็สบายแล้วทีนี้ความรู้เต็มเลย
ใช่ ค่ะ ถ้าดูจากที่ท่านสารนนท์ได้นำเสนอจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของ ความสำเร็จของการเรียนนะหรือผลสัมฤทธิ์การเรียนนะขึ้นเป็นแบบ
ครับผม
20% เลยเนาะจากของเดิมเปรียบเทียบระหว่างห้องเรียนที่ไม่ได้มีดิจิตอลเนาะเพราะว่ามันกระตุ้นความอยากรู้ของเด็กได้อันนี้ถือว่าเป็นผลสำเร็จสำคัญเลยนะคะแล้วก็จริงๆทราบมาว่าเด็กบางคนก็สามารถเขียนโปรแกรมได้แล้วเนาะโดยผ่านรูปแบบของการเรียนรู้ด้วยตนเอง
อ่า
อันนี้ ก็น่าจะเป็นสุดยอดต่อไปในการต่อยอด
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเริ่มจากตอนที่เราทดลองนำร่องที่ไทยนิยมสงเคราะห์ก่อนเนาะ
ครับผม
หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะมีการรับบริจาคคอมพิวเตอร์อย่างที่ท่านสนนว่า แต่ว่าการรับบริจาคมาอาจจะไม่ได้จำนวนที่เราต้องการ เราก็เลยมีการจัดซื้อให้เบื้องต้นไปก่อน 1,630 เครื่องเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็กระจายให้โรงเรียนประมาณสัก11 โรงเรียนระหว่าง
11 โรงเรียนครับผม
11 โรงเรียนซึ่งใน 11 โรงเรียนมีโรงเรียนนำร่องเนาะ 11 โรงเรียนที่ใช้ในส่วนของ Chromebook ที่เราซื้อไปก็จะมีนาหลวง มีปุรณาวาสแล้วก็จะมีโรงเรียนลำสาลีโรงเรียนบ้านปะกะปิซึ่งอันนี้เขาก็จะนำร่องไปแล้ว แต่การนำร่องไม่ใช่นำร่องแค่นี้หรอกปีนี้เนี่ยปี 68 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างส่ง Chromebook ค่ะ
ครับผม
ท่านรองส่ง Chromebook ให้กับนักเรียนม.4
ไปตามโรงเรียนใช่ไหม
ม.1 ซึ่งตอนนี้เราก็ส่ง Chromebook ไปที่โรงเรียนแล้วประมาณ300 กว่าโรงแต่ว่าไอ้นี่คือเรื่องของเป็นอุปกรณ์ดีกว่าเนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรามี infrastructure เรื่องของ Wi-Fi ให้ใช้แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นบนไปเห็นที่นี่ก็จะมีจอ
ใช่
interactive
ครับผม
ที่สามารถเชื่อมต่อการสอนได้ด้วยทำให้การเข้าถึงต่างๆเนี่ยมันง่ายมากขึ้น น่าสนใจในการเรียนนี้ค่ะ
ตอนนี้โรงเรียนกทมรู้สึกว่ามีฟรีหลายอย่างมากเลยนะฮะนอกจากเรียน Google อย่างเงี้ยฟรีมาก
ทุกอย่างมั้งคะ ทุกอย่าง
ข้าวเช้าฟรีใช่ไหมครับ
อาหารเช้าฟรีอาหารกลางวันฟรี
อาหารเช้าฟรี
อาหารฟรี
นมฟรี
อาหารกลาง
นมฟรี
เดี๋ยว
วันฟรีนมฟร
กลางวันฟรี
ฟังท่านผอ.
ี
ที่เราเข้าของ Google Classroom เรามีอะไรฟรี
แล้วก็ จะมีพวกแพลตฟอร์มของ
การเข้า
Google Classroom มันเราได้ฟรีอยู่แล้ว Google Solution มันก็จะมีทั้งพวก
ครับผม
YouTube Gemini เนี่ยเป็นฟรีเป็นตัว
ครับผม
Pro ด้วย Gemini แล้วก็จะมีพวกแอปต่างๆ Google Sheet Doc Slide นะครับรวมถึงตอนนี้เรามีฟรีเพิ่มมาคุณครูชอบใช้ Canva ในการทำสไลด์ทำสื่อการสอน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เราก็ไป contact กับ Canva ออสเตรเลีย ถ้าใช้เมลของเรา EU นะครับ ก็จะได้ใช้แบบภาคการศึกษาเต็มรูปแบบฟรีเป็นแบบเหมือนพรีเมียม
นั่นแปลว่าตอนนี้กทมก็จะมีเมลให้กับคุณครูทุกโรงเรียน
ทุกโรงเรียน
ใช่
แล้วก็เราจะใช้เมลตัวนั้นเ
ครับ ใ
ใช่
พื่อที่จะเข้าไปใน
ช่
Canva
ใช่
อ๋อ
ใช้ได้เลย
จริงๆแล้วก็บอกมีคนถามว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเครื่องเนี่ยน้องไม่อยู่แล้วเราจะใช้เครื่องอื่นได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยก็เด็กก็สามารถใช้เนื่องจากเป็น
ใช้ ใช้ได้ทุกเครื่องเพราะว่า login logout ได้เพราะว่ามันอยู่ติดที่เมลเพราะตอนนี้เราใช้เป็น
อ่าครับผม
cloud base ในการจัดการเรียนรู้เราไม่ได้อยู่เฉพาะเครื่อง
อยู่บ้านก็ทำได้
อืม
เราใช้ cloud ใช้เครื่องไหนก็ได้แล้วก็ login เข้าก็จะเป็นเครื่องนั้นก็จะเป็นของเราข้อมูลของเราทั้งหมดครับ
ไปเข้าที่ไหนก็ได้เครื่องไหนก็ได้
อืมแล้วความดีงามของ Google Workspace ก็คือนักเรียนสามารถกลับเข้ามาเรียนใหม่อีกรอบได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็เรียนซ้ำได้ครับเรียนทบทวนเนื้อหาได้ครับเพราะว่า
แล้วครูเองก็เช็คชื่อได้ด้วย
เช็คชื่อได้ด้วย
ในนั้นว่านักเรียนได้เข้ามาเรียนแล้ว
ใช่ส่งงานแล้วคุณครูก็สามารถคอมเมนต์ใบงานให้คะแนนแล้วนักเรียนเอาไปแก้ไขก็ได้ครับ
นี่คือความดี แก้ไขในการบ้านนั้น
ใน Classroom ใช่
แล้วคุณครูก็จะกลับมาตรวจอีกรอบหนึ่งอ๋อนี่ดีมากครับ
แล้วตรวจซ้ำใช่
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเรื่องความปลอดภัย
นี่ถือว่าเป็นการสื่อสารสองทาง ครับผม
ทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอะพี่ป่วยเล่า
ทาง ใช่ ตอนนี้เราก็พยายามสื่อสารให้คุณครูครับโรงเรียนเนี่ยใช้ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องภัยร้ายทางอินเทอร์เน็ตครับความตระหนักรู้นะครับใช้อย่างวิจารณ์นะครับเรามีตอนนี้มีทั้งมีอินเทอร์เน็ต Awesome นะครับมีทั้งอุ่นใจไซเบอร์มีทั้งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ให้เป็นเรื่องใช้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสื่อสารเอา หยิบใช้เฉพาะก่อนที่เรียนรู้ก่อนที่จะใช้เครื่องมือคล้ายๆว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นกับผู้ปกครองว่าเราไม่ได้ให้ใช้แต่เครื่องมือนะครับเรามีความให้นักเรียนเนี่ยตระหนักรู้ถึงเรื่องภัยทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้อย่างปลอดภัยบนวิจารณญาณด้วยครับ
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วพอเด็กจะมีความรู้เรื่องนี้แล้วเด็กนี่แหละจะเป็นคนไปบอกผู้ปกครอง
ใช
แล้วประโยชน์ก็จะเกิด
่ครับ
ขยายผล
ขึ้นกับผู้ปกครองอีกต่างหากด้วย
ขยายผลการขยายผล
ขยายผลใช
แต่วันนี้พอพูดถึงผู้ปกครองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเมื่อได้Chromebook
่
มาแล้วเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วยท่านรองค่ะ
อืมอืม
ทำความเข้าใจว่าเด็กจะใช้เครื่องอย่างไรแล้วก็เรื่องการใช้ต่างๆเครือข่ายต้อง
ใช้ยังไง ค่ะ
ใช้อย่างปลอดภัยครับ
ทราบด้วยว่าเราจะใช้อย่างไร
เด็กๆสามารถเอาเครื่องนี้กลับบ้านได้ไหมครับ
กลับบ้านได้ไหม
คือณวันนี้เรามีตู้ชาร์จให้โรงเรียนเก็บไว้ในตู้ชาร์จไปชาร์จครับ
ครับผม อ๋อเป็นการชาร์จด้วยในแต่ละวัน
ใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้านักเรียนเอากลับบ้านเนี่ยเนาะในกรณีถ้าว่าเราล็อกดาวน์เราปิดโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองสามารถเอากลับบ้านได้ตอนนี้ก็ต้องสื่อสารกับผู้ปกครองว่ากลับบ้านก็ต้องดูแลอย่างนี้
อืมอ๋อช่วงนี้ก็มีฝุ่น PM 2.5 เราอาจจะ
ใช่ใช่ เป็นกรณี
ต้องเรียนออนไลน์บ้างสำหรับสถานที่ที่สีแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เรียนออนไลน์ เพราะว่า Google Classroom เนี่ยเราเรียนที่ไหนก็ได้
อ่า
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
นี่คือความไฮเทคโนโลยี
แล้วเรามี password มีอีเมลของเราอยู่ถูกไหม
ใช่
ครับผมวันนี้คงต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเป็นเกียรติในการมอบความรู้ให้กับพวกเรา
ค่ะ
นะครับ
ก็จริงๆแล้วเป็นโครงการที่จะช่วยส่งต่อนะคะความทันสมัยในเทคโนโลยี แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการเรียนรู้ของเด็กๆเด็กๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
extrovert introvert เนี่ยพอเปลี่ยนรูปแบบการออนไลน์แล้วทุกคนเนี่ยสามารถสื่อสารกับคุณครูได้เลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีก็อยากเชิญชวนผู้ปกครองนะคะว่าโรงเรียนกทมของเราเปลี่ยนไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นท่านผู้ปกครองถ้าอยากจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ โรงเรียนของกรุงเทพมหานครยินดีต้อนรับนะคะ ทุกอย่างฟรีนะคะ อาหารกลางวันอาหารเช้านมเสื้อผ้านะคะ
อุปกรณ์การเรียน
รวม ใช่ใช่ต้องบอกว่าสุดยอดเราเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในงาน Google for Education ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Google กับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ท่านจะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในงานหน้ากับผม Auttakorn Saeheaw ทูตสื่อสารกรุงเทพมหานครรุ่น 2 สวัสดีครับ